เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับการรีวิวนักเตะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาในตัวยอดฮิตอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับ L.Goretzka ครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวที่ผมใช้มาค่อนข้างเกือบจะทุกปีเลยนะ ทุกปีจริงๆครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มี PTB อ่ะที่ผมใช้อยู่นานมากๆ เพราะว่า PTB นี่ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะ แล้วก็ผมจับมาใช้ในตำแหน่ง CDM ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยโอ้โห ทั้งตัวใหญ่ทั้งเร็วนะ ยิงไกลก็ดีนะครับพอมาปีนี้เนี่ยตอนแรกผมไม่ได้ใช้หรอกพอดีผมไปอ่านรีวิว Geek Night มานะครับอย่างที่ผมแปะไปแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าทำนะ เพราะว่าคนดูสนใจเยอะครับ ก็เลยลองแปะถามดู เอาไง เดี๋ยวไปดูในข้อความ <laughs> ไม่ใช่เอาไงสิ เอาละผมจะพูดว่าเอาละไปดูพวกรายละเอียดในเกมมันก่อนแล้วกันนะ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยแหละ ก็ เลสกาผมมีปัญหาในการพิมพ์ชื่อเขามากเลยนะ อ่ะมาครับกอเลสกาครับ ผม ราคานี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ แต่ที่จริงเนี่ยราคามันมีช่วงหนึ่งถูกมากๆ แล้วตอนนี้เริ่มขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ เพราะว่าอาจารย์เขาลงรีวิวไปนะฮะ ขอเป็นอย่างนี้ละกันบวก5เลเวล5นะครับ SP แค่18เองนะสำหรับปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า SP 18เนี่ยมันค่อนข้างถูกเลยนะ แล้วก็ยังไงดีล่ะถือว่าคนคุ้มค่าสำหรับความสามารถของเขานะครับ ส่วนสูง 189เซนติเมตรนะเกือบ190 เลยนะ น้ำหนักแค่ 76 กิโลกรัมนะครับ รูปร่างผอมนะเท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 ไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเท้าซ้ายเขาก็ใช้ได้ดีนะ เท้าซ้ายเขาทำได้ดีระดับหนึ่งเลยแหละ มี skill move 4 ดาวนะครับ แล้วก็มี drive to the tackle นะคือว่าปะทะได้ดีนะครับ แล้วก็ long shot taker นะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ากอเลสกาปีนี้เนี่ยไม่มี skill injury free ติดมานะครับ คือถ้ามี skill นั้นอ่ะinjury prone ดิ injury free มันได้รับบาดเจ็บยาก injury prone เนี่ย คือบางทีมันตะก่อนเนี่ยมันชนบางทีชนจังหวะแบบแรงๆเนี้ยมันเจ็บแล้วนะ แต่ว่า FIFA Online 4ดีอย่างคือเจ็บก็คือเจ็บแป๊บเดียว แต่ว่ามันเสียเวลาเสียจังหวะบางทีนะครับ พอไม่มี skill นั้นมันลดความเสี่ยงไปได้เยอะนะ แล้วก็ในเรื่องของ stat ครับ โอ้โห ม่วงกับทุกอันเลยนะ ความเร็ว โอ้โห จบสกอร์พลังในการยิง ส่งสั้น อ่านเกมยังมีเลยเกือบ100นะครับ มีแค่ที่ไม่ถึง100เนี่ย มีแค่วอลเล่กับเตะลูกโทษนะ แล้วก็พวกผู้รักษาประตูนะ ที่เหลือเนี่ยทะลุ100เกือบหมดเลยนะครับ ยกเว้นพวกฟรีคิกอ่านเกมเปิดบอลเนี่ย ที่ผมรู้สึกว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะ ข้อความดีงามของเขาคือความอึดนะครับเขาเป็นตัวที่ค่อนข้างอึดนะควบคุมอารมณ์ก็ดีนะครับ เรียกว่าทำได้ทุกอย่างอ่ะเข้า Gullit Gang ได้เลยนะครับสำหรับ Goretzka คนนี้นะ อ่ะไปดูแผนที่ผมใช้รีวิวดีกว่านะครับเพราะว่าผมจัดไฮไลท์มาค่อนข้างนานนะสำหรับ Goretzka นะ5นาทีเลยนะครับเต็มอิ่มแน่นอนนะ ผมไม่ได้ปรับอะไรเขามากครับเพราะว่า Goretzka เนี่ยยืนได้ทุกตำแหน่งในกองกลางอยู่แล้วหรือว่ากองหน้าก็ยังเคยเห็นนะครับผมจับยืนตำแหน่ง CF ครับหรือว่าจะเอาไปยืน CM ในCM หรือว่า CDM ผมก็เคยเอาไปยืนนะเพราะว่าเขายืนในทุกตำแหน่งจริงๆ แต่ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวผมจะจับเขาเป็นตัวสำรองมากกว่านะครับเพราะว่า ถ้ามันมีตัวไม่ค่อยฟิตน่ะซึ่งส่วนใหญ่มันจะมีท่าตุกตาอยู่แล้ว Goretzka ข้อดีคือเขาไม่ค่อยหัวตกนะผมจึงมักจะมีเขาในสนามแหละทั้งที่ผมไม่ได้เอาเขาเป็นตัวจริงนะครับ แท็กติกนักเตะครับผม นี่ฮะเหมือนเดิมครับแต่ว่าผมอยากเน้นให้ Goretzka ขึ้นหน้ามากขึ้นนะ ก็เป็น AR1 SR1 ขึ้น3ลง1นะครับแล้วก็แท็กติกทีมครับ น่าจะเหมือนเดิมนะผมปรับให้มัน balance มากขึ้นครับก็คือให้ใช้ง่ายแหละมันค่อนข้างเล่นได้ ครอบคลุมละสำหรับแผนแบบนี้นะ อ่ะโอเคผมน่าจะเคยรีวิว Goretzka ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงประวัติแล้วกันนะครับจะเป็นการตัดเกรดอย่างเดียวแต่ว่าผมจะเป็นการตัดเกรดแบบใหม่แล้วกันคือจะเป็นการให้ดาวแทนผมมานั่งคิดดูเนี่ย A B C D เนี่ย คือมันมี S ด้วยใช่ไหมก็เป็น S A B C ผมไม่เคยให้ตัวไหนจะถึง C เลยนะครับทั้งที่บางตัวเนี่ยคะแนนมันแย่จริงต่อไปเนี่ยผมจะให้เป็นดาวแล้วกันเต็มก็คือ5ดาวนะครับแล้วก็จะเพิ่มความคุ้มค่าเข้ามาเพราะว่ามีน้องคนนึงเนี่ยเขาขอให้เพิ่มความคุ้มค่าให้เขาหน่อยนะครับไอ้ความคุ้มค่าเนี่ยผมก็จะมาหารเฉลี่ยจากความเก่งแล้วก็ราคาแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า บางตัวอาจจะเก่งมากๆเลยแต่ว่าราคาแพงไอ้ตรงนี้มันก็จะเหลือน้อยหน่อยนะครับ ข้อแรกครับความเร็ว <coughs> ความเร็วเนี่ยผมให้4ดาวเป็นตัวที่ตัวสูงนะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยแหละแต่ว่าผอมแต่ถือว่าเร็วมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้คะแนนตรงนี้4ดาวนะครับสำหรับความเร็วนะ ต่อไปการจบสกอร์ครับยิงได้ทั้ง2เท้าถึงแม้ว่าเท้าซ้ายมันจะเป็น4นะแต่ผมรู้สึกว่าเท้าซ้ายเขาก็ทำประตูได้ดีไม่แพ้กันนะครับเอาไป4ดาวครับสำหรับการยิงประตูนะฮะ เริ่มต่อมาเป็นความแข็งแกร่งครับความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะ drop ลงไปนิดนึง เพราะตัวเขาผอมนะความแข็งแกร่งผมให้เป็น3ดาวครึ่งครับสำหรับ Goretzka นะ ข้อที่4ครับเป็น AI นะ AI เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะผมรู้สึกชอบ AI ของ Goretzka แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ AI เนี่ยผมให้4ดาวครึ่ง ถือว่าทำได้ดีแล้วแหละถ้าเกิดให้5ดาวเนี่ยมันกลัวจะไปทับกับพวกไอคอนหรือว่าพวกปี top ๆไงเพราะฉะนั้นก็ให้4ดาวครึ่งแล้วกันแต่โดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างชอบเลยครับ ท้ายที่สุดครับความคุ้มค่าผมให้5ดาวครับถือว่าเป็นตัวที่ราคาถูกตีบวกง่ายแล้วก็ใช้ได้จริงใช้ได้ทุกตำแหน่งเป็นตัวสำรองก็ได้ตัวจริงก็ได้นะครับเล่นได้ตั้งแต่กลางรับยันกลางรุกนะใช้ได้หมดเลยจะทำได้ทุกอย่าง ก็ แล้วแต่เพื่อนๆพิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับ Goretzka นะครับ โอเคไฮไลท์มันค่อนข้างนานเลยแหละเดี๋ยวไปดู Goretzka ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อนไปดูผมขอเทียบ stat Goretzka อีกแป๊บนึง คือตัวนี้เนี่ยตอนแรก Goretzka ผมใช้ PTOTS อยู่นานมากเลยนะ นี่เห็นไหม พอเปลี่ยนมาเป็นตัวเนี้ย stat มันค่อนข้างห่างเลยนะครับ น้ำหนักลงมา 3 speed dribbler หายไป แต่ว่าผมไม่ค่อยรู้สึกนะ ผมรู้สึกไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่อ่ะ stat ต่างกันเยอะมากครับ สมดุลก็ต่างกันนะ เปิดบอลต่างกันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก จบสกอร์ดีกว่าเยอะ ความเร็วดีกว่าเยอะนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ ค่อนข้างคุ้มค่านะ ถ้า TOTS นี่ราคาขนาดนี้ก็ไปซื้อตัวนี้ดีกว่าครับ คุ้มกว่าเยอะนะครับสำหรับ BOE นะ stat 94 ตีบวก 5 ง่ายมาก แนะนำให้ตีบวกนะครับ อย่าซื้อนะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีกำลังทรัพย์และขี้เกียจรอก็ซื้อได้ครับ ไม่ว่ากัน โอเค ก็มีที่เรื่องที่จะพูดประมาณเท่านี้ครับผม ไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยครับสำหรับลีออนกอเลสกาครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของกอเลสกานะครับ ก็ไฮไลท์นี่ค่อนข้างเต็มอิ่มเลยนะ จัดมาให้ถึง 5 นาทีเลยนะครับ เป็นไฮไลท์ที่ผมรู้สึกว่าเล่นง่ายมากๆนะกอเลสกานี่เขาถือว่าเป็นนักเตะที่แบบ ค่อนข้างครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะ เป็นตัวที่ทำได้ทุกอย่างนะครับ ยืนได้เกือบจะทุกตำแหน่งนะ เอาจริงๆเนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะยืนเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาน้ำหนักลดลงนะครับ แล้วก็เขาบางมากขึ้นนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่เขาไม่แข็งนะ เขาก็แข็งแกร่งในระดับที่พอใช้ได้นั่นแหละ แต่ผมคิดว่าถ้าจะไปยืน CB อ่ะมันน่าจะต้องถึกกว่านี้หน่อยนึง หลายๆคนคงจับเขายืนไปเล่นตั้งแต่ CDM นะครับ CM CAM หรือว่า CS อย่างผมนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันเล่นได้หมดเลยนะ เขาเนี่ยเล่นเกมรุกได้ดี เล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีเลยแหละ ถ้าเกิดเทียบกับรูปร่างนะครับ เป็นตัวที่ผมเซอร์ไพรส์นะว่าเขาเล่นเกมรับได้ดีขนาดนี้นะครับ ถ้าจะให้จำกัดความก็คือเขาเนี่ยเป็นกุลิตที่เร็วกว่านะ เร็วกว่า PHOT แต่ ไม่แข็งแกร่งเท่านั้นเองนะ ส่วนเรื่องการยิงการจ่ายบอลอะไรพวกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานนะครับทำได้ดีเลยแหละทำได้ดีค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับราคาของกุลิตบวก 5 ปีแบบพวกปี top ๆอะไรที่ราคาหลายหมื่น M นะครับ ตัวกอเลสกาปีนี้เนี่ยถือว่าคุ้มกว่าเยอะเลยนะ ถูกกว่าเยอะมากๆนะครับ ผมซื้อมาตีเองเนี่ยผมใช้ทุนไปประมาณ 1,000 M เองนะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่ามีพวกอะไหล่เยอะหรือเปล่า ถ้ามีอะไหล่ค่อนข้างเยอะเนี่ยการตีจะค่อนข้างถูกนะ เพราะว่า stat เขาไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่าใช้งานจริงๆดูฮะเนี่ยเกมรับเนี่ย เป็นตัวที่ไล่บอลดุมากนะ สำหรับผมเนี่ยคือแบบเป็นตัวที่ไล่บอลแบบจัดจ้านจริงๆนะครับสำหรับกอเลสกานะ แล้วก็ ชงเองกินเองได้ด้วยนะครับ มาเกริ่นไปเยอะแล้ว เราจะมาเจาะลึกกันทีละอย่างแล้วกันนะครับ ความเร็วอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดเท่าปีก แต่เท่านี้ก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับ ในตำแหน่งกองกลางสารพัดประโยชน์อย่างเขานะครับ การกระชากบอลมีให้เห็นเรื่อยๆ วิ่งแซงทะลุความคล่องตัวดีมาก ผมจึงให้การกระชากบอลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดีสุดๆนะสำหรับกองกลางที่ตัวสูงขนาดนี้ได้ความเร็วระดับนี้ ผมประทับใจมากๆแล้วนะครับ เรื่องต่อมาเรื่องการจบสกอร์ครับ เป็นตัวที่ยิงไกลได้ดี แล้วก็ จะค่อนข้าง นะครับใช้คำว่าค่อนข้างยิงค่อนข้างแม่นแล้วก็ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ จากที่ทดลองมาเป็นตัวที่ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับค่อนข้างประทับใจนะ เรื่องต่อมาครับเรื่องของความแข็งแกร่งครับ ความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะไม่ได้มากแต่สำหรับผมเบียดปะทะได้ขนาดนี้ถือว่าประทับใจแล้วนะครับเกมรับ เขาไม่ได้ใช้ความแข็งแกร่งเข้าปะทะนะกอเลสกาเขาใช้จังหวะแบบเขาเป็นการชิงจังหวะแย่งบอลออกจากเท้าหรือว่าวิ่งตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาแบบไม่ต้องใช้ร่างกายในการเข้าปะทะกับพวก กองกลางหรือว่ากองหน้าตัวหนาๆครับนี่ดูความเร็วเนี่ยมันจะเป็นความเร็วอะไรแบบเนี้ย มันความเร็วระยะสั้นระยะยาวเขาดีหมดเลยนะ เรื่องความแข็งแกร่งขอพูดอีกเรื่องนึงเรื่องของเกมรับนะครับอันที่ผมบอกไปเขาไม่ใช่วิ่งเข้าปะทะชนตรงๆแต่ว่าเป็นสายแบบ วิ่งตัดหน้าหรือว่าวิ่งเขี่ยบอลออกจากเท้าทำให้เขาเล่นเกมรับได้ดีนะครับ ก็ผมเคยเอาไปเล่น CM ด้วยนะถือว่าประทับใจนะครับสำหรับกอเลสกาครับ ท้ายที่สุดครับเรื่องของ AI เนี่ย ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะ เอาจริงๆผมก็รู้สึกว่ากอเลสกาเนี่ยเขาก็ทำได้ประมาณนี้มาสักพักแล้วนะเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันได้รับการอัปเกรดขึ้นมาจริงๆคือปีที่ผ่านมาเนี่ยกอเลสกาก็ ถือว่าเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์อยู่แล้วเล่นตั้งแต่หน้ายันเกือบหลังอะถ้าเกิดคนที่เคยใช้เขานะครับ แล้วเป็นตัวที่ผมชอบใช้มากนะ ผมจึงค่อนข้างยังไงดีล่ะแนะนำแล้วกันสำหรับคนที่งบน้อยหรือว่าถึงจะมีงบก็ใช้ได้นะครับคนที่มีงบเนี่ยก็แนะนำแล้วกันว่าใช้ตีบวกสูงๆหน่อยบวก5บวก6บวก7บวก8ไปเลยนะครับถือว่า ตอบโจทย์ ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับ ทีมของทุกทีมนะครับไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับตัวเชื่อมเกมตัวทำเกมหรือว่ากองหน้าตัวต่ำคอยวิ่งประสานงานแล้วก็ทำทางให้เพื่อนนะครับครบเครื่องหมดเลยนะสำหรับกอเลสกาครับ เรื่องราคาก็ไม่ต้องห่วงครับค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับมีไฮไลท์ให้ดูทิ้งท้ายอีกสักหน่อยนะครับก็ยังไงอย่าลืมติดตาม คลิปจากทางเราเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมันน่าจะมีปีใหม่เข้ามาแล้วล่ะในพรุ่งนี้นะครับก็รอดูปีใหม่แล้วก็ ถ้า แปลจากเกาหลีไม่ผิดก็น่าจะมีไอคอนชุดใหม่เข้ามาด้วยนะก็ต้องรอรับชมนะครับเรามีให้รีวิวให้ทุกท่านดูแน่นอนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ